มันถึงจะขึ้นรูปนะ
สวัสดีครับผมลุงโอครับรายการ LTG Show นะครับวันนี้อย่างที่บอกนะครับลุงโอมาอยู่บ่อลุงเปียกนะครับแล้วอยู่ข้างโอนี่ก็คือนัตติ๊กของเราครับสวัสดีครับนัตติ๊กครับสวัสดีครับครับนัตติ๊กวันนี้เรามา
สวัสดีครับ
test คันทั้ง bait ทั้ง spin เลยนะ
ครับผมผม
นัตติ๊กจะตกในเทคนิคอะไรดีครับ
เดี๋ยววันนี้
วันนี้
เราก็จะตีเป็นเหยื่อนวดนะครับอ่าใช้ทุ่นคอนโดเป็นทุ่นโฟมกับ ตะกร้อใช้ทุ่นซิ่งบึกซิ่งเนี่ยครับ
อ่าบึกซิ่งเนี่ยนะฮะ
ตกแบบผิวน้ำกลางน้ำอะไรประมาณนี้ครับ
อืม
แต่ว่าบ่อปลาส่วนมากอ่ะเขาจะไม่ให้เอาเหยื่อเข้า
อืม
เราต้องใช้บริการเขาคือซื้อเหยื่อบ่อตก
แล้วมามา mix เอาเองใช่ไหมนะติ๊กเห็นมาได้อืม
ใช่ครับ เราก็จะใช้หัวเชื้ออะไรของเราก็ได้นะครับแต่ส่วนผสมพวกขนมปงขนมปังอ่ะตั้งต้นมันก็จะเป็นเหยื่อของทั้งบ่อเขานะครับผม
อืม วันนี้สมมุติว่าวันนี้ถ้าเกิดปลากินดีเนี่ยเขาอยากจะได้สูตรนะ นติ๊กเนี่ยนติ๊กสามารถเปิดเผยข้อมูลได้ไหมครับ
อ๋อเปิดเปิดได้เลยครับไม่มีปัญหาครับ
ก็ไปหาที่นเพจนะนติ๊กเนาะ
ได้ครับได้ครับ
นติ๊กแล้วก็มีเพจของแกเลยนะครับว่าอยากรู้เกี่ยวกับการตกปลาบึกยังไงใช้เหยื่ออะไรนะครับที่บ่อนี้แกก็น่าจะ
ครับผม หรือเข้าไปคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ของ LTG Show ก็ได้ครับอ่าก็จะมีทีมงานแล้วบางทีผมจะเข้าไปดูก็จะไปบอกในนั้นให้นะครับผมไม่มีการปิดบัง
อืม อ่าโอเคเดี๋ยววันนี้ลองดูครับว่านัตติ๊กสมกับแกขี้โม้ไว้หรือเปล่านะครับ <laughs> โอเค
วันนี้อากาศปิดๆด้วยนะครับ
มันมันจะยากนิดนึงนะ
มันมันก็จะเสี่ยงๆกันหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ
อ่าวัดกันหน่อย วันนี้เราก็มาทดสอบคันเบิร์กเล่นะครับรุ่น Catfish นะฮะภายใต้ซีรีส์ Lightning Rod นะฮะของค่าย Tackle Master นะฮะมา test อันนี้คือเป็นต้นแบบนะครับตอนนี้เป็น พี อี ห้า ไรผ้าทั้งคันเลยนะครับรุ่นนี้นะครับจะเป็น Resist Fuji แล้วก็ไกด์ Fuji Aconite ด้วยนะครับ ตัวนี้ความยาวก็อยู่ที่ห้าฟุตเก้า อ่าโอเควันนี้สายห้าสิบปอนด์ รอกเราใช้รอกของ Shimano นะครับของ Ernos นะครับ เอ็กซ์ ที หกพัน วันนี้รอกไม่พังคันก็หักหรือสายก็ขาดนะครับเอามันเต็ม max เลยครับเมื่อกี้เรากรอรอก spin ไปแล้วนะครับคัน spin นะครับตอนนี้ก็จะเป็น เป็นคัน bait นะครับเป็นคัน bait ของ Lightning Rod นะครับประกบคู่กับรอกแมมมอสของเรานะฮะตัวนี้ ก็ใช้สายขนาดเดียวกันนะครับฮาริมิสึห้าสิบปอนด์ แต่วันนี้ไม่แน่ใจว่าปลาจะกินดีหรือเปล่านะเพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกนะครับแล้วก็อากาศก็ปิดด้วยนะดูครึ้มๆอยู่นะครับปลาน่าจะกินยากนิดนึงนะฮะแต่วันนี้เราได้ตึงตัวก็อยากมา test ความแข็งแรงของคันและรอกด้วยนะครับแล้วก็สายสายนี้ผ่านอยู่แล้วนะฮะเราเอาเบ็ด บี เค เค นะครับเป็นเบ็ดทรงชินุบลูนะครับจริงๆเบ็ดตัวนี้เป็นเบ็ดสำหรับตกปลาเก็ตนะครับแต่ว่าวันนี้เราลงมาใช้ผิดงานนิดนึงนะครับมาพิสูจน์ความแข็งของมันว่า เบ็ดชินุของเราเนี่ยสามารถตกปลาใหญ่ได้ไหมจำพวกปลาบึกเลยนะครับอ่าชินุวิสลิง
ชินุแบบตูดห่วง
ตุดห่วงครับเพราะว่าเบ็ดชินุเนี่ยกับอิเซมาเขาตอนแรกนักตกปลาจะเข้าใจว่าเบ็ดชินุเนี่ยจะไม่มีห่วงไม่ใช่นะครับเบ็ดชินุกับเบ็ดอิเซมามีทั้งห่วงทั้งแบนเหมือนกันหมดนะครับแต่ว่าองศาเบ็ดจะต่างกันเพราะว่าเบ็ดชินุก็จะบิดอีกแนวหนึ่งนะครับออกบิดนิดๆนะฮะแต่ส่วนเบ็ดอิเซมาก็จะไม่ค่อยบิดมากนะครับ พวกนักตกปลาเก็ตอะชอบนะฮะชอบใช้ชินุแบนมากกว่านะครับ
คันตัวนี้มีความยาวเท่าไหร่ครับพี่
ห้าฟุตเก้าตัวนี้ห้าฟุตเก้า
อืมครับฟุตเก้ากำลังดีเนาะ
ก็ลองดูเลยครับว่านัตตี้นี่ตีออกไกลไหมครับ
ตีกลางบ่อพอพี่ไม่ต้องตีเพราะปลาบึกมันจะไม่กินไกลมากถ้าเราตีออกไกลเราไปโดนปลาสวาย
กลางบ่อนะ อ่า อ๋อ
ปลาสวายมันจะเข้าโจมตีเหยื่อก่อน
กินอย่างไรนี่เลยนะสีอย่างไงอะไรนะข้าวเหนียวตัดอะไรนะไอ้อะไรถั่วตัด
คล้ายๆคล้ายๆพี่
สูตร แอบเห็นมานะ
แอบเห็นมา มัน
ใครอยากรู้สูตรนัตตี้ก็นะฮะคอมเมนต์ได้แล้วก็ถามแกมาแกบอกหมดนะครับ
มันจะหอมๆหน่อยอะไรเงี้ย
ต้องมีคาถาอะไรไหมครับนัตติ๊ก
ไม่ครับคือเหยื่อมันเละผมพยายามคือ ตีแบบ
ตีประคองประคองหน่อยเนาะ
อ่าใช่ครับไม่ต้องแบบไปออกแรงหวดมากมายเพราะเราตีแค่กลางบ่ออะไรประมาณนี้ครับอ่ะลองเลยครับพี่ ยิ่งยิ่งเละยิ่งดี คือบ่อตกปลาเนี่ยบ่อตกปลาบึกอ่ะเป็นบ่อตกเล่นก็จริงแต่ปลา มันมีเลเวลแล้วมันอยู่ในบ่อมานานถูกตกแล้วปล่อยตกแล้วปล่อยปลามันก็จะมีความระแวงกินระแวงฉะนั้นเหยื่อที่เราใช้อ่ะ
โอ้ย
พยายามนวดให้เละๆยิ่งเละลงน้ำแตกเป๊ะแตกเป๊ะปลาจะกินง่ายเพราะมันไม่ระแวงมันเข้ามาดูดๆนะครับถ้าเหยื่อแข็งมันจะทิ้งเหยื่อเลย ลองดูนะครับอ่าเทคนิคเนี้ย ใช้ได้ทุกบ่อเลย และยิ่งถ้ามือลูกโดดเขาเรียกลูกโดดปั้นลูกปั้นลูกโดดไม่เล็กตีนะครับอ่ายิ่งถ้าตีเหยื่อเละได้ กินคามือทุกดอกครับสูตรนี้ลองดูนะครับ
แล้วมันยิบยิบนั่นคืออะไรครับ เป็นเม็ดเม็ดเนี่ย
อ๋อมันจะมีพวก
มีแก๊สใช่ไหม
มันจะมีพวกปลานิลอยู่ด้วยนะพี่
เนี่ยเนี่ยที่มันขึ้นรอบ
อ่าปลานิลมันอยู่พวกลูกปลาเล็กๆอยู่เนี่ยมันมันจะมีปลานิลอยู่นะพี่โอเห็นมันขึ้นไหมน่ะนั่นน่ะปลาบึก
ๆอืม ข้างหน้านู้นเลยเหรอ
อ่าใช่
โอ้โหวนๆมาแล้ว
เออ
สายมันใหม่
ใช่ต้องตีไปสักพักเพราะสายเพิ่งจะใส่เข้าไปใหม่มันจะแข็งๆหน่อยแต่ความเหนียวนี่รับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพราะว่าตั้งแต่เล่นมา อาโตมี่ผลิตมาก็ สองสามปีอย่างต่ำนะครับไม่เคยมีอาการขาดกลางอากาศ เออผมเล่นบึงสำราญเล่นวังวลี เล่นหลายที่ครับก็ไม่เคยมีอาการขาดกลางอากาศนะครับใช้ได้ดีส่วนมากจะยอมใจไปเองถ่ายออกเพราะว่าตกไปแบบ มีมีห้าหกแมตช์ขึ้นอะไรเงี้ยครับถึงถ่ายออกเล่นงานหนักๆตลอด เหนียวมากครับแนะนำเลยราคาไม่แพงด้วย
อันนี้อันนี้เป็นหน้าดินใช่ไหมครับนติก
อันนี้ก็กลางน้ำพี่
อ๋อมันจะลอยก็ลอยอยู่ใช่ไหม
อ่าเป็นกลางน้ำครับ
หรือเราต้องควรตีไกลไปนิดหน่อยไหม
ครับผมพยายามไปให้ถึงกลางบ่อให้ได้
อืม แต่เมื่อกี้มันเหมือนมีวนๆมานะวูบวาบวูบวาบ
สายยังแข็งอยู่อะ
ไม่ได้อัดมานานครับ สงสัยจะสวาย
สวาย ปั๊มเลยพี่ปั๊มกระเด็นเลย ปั๊มโหดๆเลยพี่
อืม
เดี๋ยวพี่เอา ครีมปลดปลา
โอ้สวายแต่สวายใหญ่แล้ว
สวายโต
โอ้โหสวายเขาใหญ่เนาะ
ก็คือปลายแตกอีกแล้ว
อ่อยอ่อยอ่อย
เหยื่อนิ่มดี
ครับตอนนี้ นังงูของเรานะครับเซลล์ภาคเหนือวันนี้ เอาเบ็ด บี เค มาตกปลาทับทิม นะ สวยครับสวยครับโอ้ยเดี๋ยว อันนี้ขอไปนึ่งได้ไหม เออ เป็นไง นี่ครับเบ็ด บี เค เค ชินุบลูนะครับอันนี้ใช้เบอร์สี่ใช่ไหมครับ เบอร์สองครับนักปืนของเรานะ นังงูของเรานะครับ <laughs> โอ้โหไซส์สวยครับไซส์สวยครับ โอ้โห อร่อยจัดปากในครับ
แน่นตึบเลยตัวนี้
กดได้
ผมวันนั้นก่อนสักสองเดือน เบ็ดอ่ะล่อพี่
เหรอ
ล่อมือทะลุงัดอยู่คนเดียวนะ
ครีมก็ได้มั้งดึงเข้าไปเลยข้างในเลยเออ
ปากฉีกไปแล้ว
ไม่เปิดแล้วเปล่า
นิดเดียวเออแทกไปหน่อย
ตอนนี้เอา คัน Lightning Rod นะครับ Berkley เป็นตัวปี สองพันยี่สิบสอง ครับผม ความยาว ห้าฟุตเก้า
มาหมดแล้ว
ไกด์เป็น Aconite นะครับเนี่ย ดีซีเป็นฟูจิ
เอาแล้ว
มาประกบคู่กับรอกแมมมอสนะครับ
สวยสวย
สายอะโตมี่เอามา test action ดูนะครับว่า มีความเหนียวไหม นะครับผม เราก็มาเล่นปลาบึกที่บ่อลุงเปียกกัน เหยื่อที่ใช้ก็เป็นเหยื่อบ่อนะครับเหยื่อนวด ตอนนี้ อากาศมันครึ้มๆ
อืม
มันก็จะ
สวยสวย
หาตัวยากนิดนึง ตอนนี้ยังเป็นสวายอยู่เลย อัดกระเด็นเข้ามาเลยนะครับ
ผิดใหญ่เลยไง
โอ้โหรอบสองนะพี่ <laughs> รอบสองมันจะหนักกว่ารอบแรกนะ
วันนี้เราจะใช้เบ็ด บี เค เค เบอร์ เบอร์สองเนาะ บี เค เค เขาเรียกชินุบูนะครับชินุบูเนี่ยทำไมมันถึงเหมาะกับตกปลาเก็ตนะครับ อันดับแรกเลยก็คือก้านก้านก้านเบ็ดเนี่ยจะบางมากนะครับคือก้านเนี่ยนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ โดยลงมาตรฐานโรงงาน บี เค เค เขาเรียกรหัสรหัส เอ็ม วี เอ็ม วี แปด ถ้าจำไม่ผิดนะครับถ้าจำผิดต้องขออภัยด้วยนะครับและเบ็ดตัวนี้เป็นเบ็ดเคลือบสีเป็นสีน้ำเงินนะครับทำให้มีความเฉียบแล้วก็คมมากขึ้นมีความลื่นนะครับ แล้วปลายเกสรนะครับปลายเกสรก็จะเป็นลักษณะ ปลายเกสรก็ลักษณะ <coughs> ฝนด้วยมือนะครับทุกตัวนะครับจะทำให้มีความคมเฉียบมากๆนะครับเบ็ดชินุของเราเนี่ยนะครับเอ่อเราเป็นตัวแทนนะครับจัดจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวนะครับมันจะมีไซส์เป็นไซส์เอเชีย กับไซส์ยุโรปนะครับเพราะว่าโรงงานนี้ส่งที่ประเทศในทางยุโรปด้วยนะครับ เบ็ด บี เค เค นะครับ ชินุบลู นะฮะโอ้โห ดู action นะคันเมจิกคาร์ฟนะครับตัวนี้ ดูดูนะดูทางน้ำหน่อยครับ อันนี้เราเปิดเบรกอ่อนนะครับ เปิดเบรกอ่อนหน่อยๆ เบ็ดรุ่นนี้ทางบริษัทลุงโอเทคเก้นกรุ๊ปหรือ LTG ของเราเป็นตัวแทนจัดจำหน่ายนะครับแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยนะครับ เป็นเบ็ดที่เหมาะมากๆสำหรับปลาเก็ตนะครับเดี๋ยวลุงโอช้อนเองเลยก็ได้ครับ ฮะดูฮะเข้าอ่าอ่าอ่า ซูมเห็นไหมครับเข้าปากบนเลยเห็นไหมครับ โอ้โห นี่ฮะเห็นไหมครับตือ โอ้ไซโลเหมือนกันนะเนี่ย
ประสบเหตุ
นี่ไม่ใช่คนไหนนี่ไกด์จีนธรรมดาเขาใส่ใส่มาให้ดูเฉย
ไกด์ ตัวไหนแตกไม่รู้อ่ะ
อ๋อ น่าจะเป็นตัวปลายแหละ เพราะมันกินเนื้อสายแล้วอะ
เราก็เลยต้องประคองไว้ก่อนนะ
เหมือนเหมือนปอกเป็นเป็นเป็น
เส้นอะไรอะ
เออเป็นเส้นออกมาเลย เสียงมันกดอะพืดเมื่อกี้ผมเห็นเป็นร่องเลย
ไม่อยากดู action คันไงไม่เป็นไรหรอก
จะดูไม่ได้เลย
จะหักก่อนเอ้ยสายมันจะขาดก่อนเลยเด้อ
อันนั้นปลาอะไร
ปลาบึกด้วย
เพราะบึกกันแหละ
ปลาบึกด้วย คือถ้าเรารู้ว่ามันแตกข้างล่างหรือแตกข้างบนเราก็จะได้
เออพลิกกลับมาได้ เดี๋ยวเอาแว่นก่อน
เราก็จะคว่ำไว้ทั้งหงายเลยไง สมมติถ้ามันแตกข้างล่างเราก็จับมันคว่ำแล้วก็อัดเลยเงี้ย นี่จับปลาก่อนไหม
ฮะ
จับปลาก่อนไหม
เอาได้
จับปลาคือ
เอาปลาขึ้นไง
ตรงไหน นี่ผมก็ไม่กล้างัดนะถ้างัดผมว่าขาดแน่เลย
ขาดขาดเพราะมันมันกินปอกมันเหมือนปอกผลไม้เลย
เออ
เสียงมันจะคืดให้มันเสียงไม่ smooth ไงเดี๋ยวก้มดู ขอปูนเทใหม่ เทปูนใหม่ตรงนี้ตะหลิว
โอ้ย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 
วันนี้งัดไม่ได้ว่าอุบิเหตุนิดหน่อยครับ ไกด์ไกด์ตัวปลาย ไกด์ตัวปลายมันกระเทาะมันเลยมันเลยบาดที่สาย เราเลยไม่สามารถงัดได้เต็มที่
เอามันไปแล้วนะติ๊กมองเห็นไหมใส่แว่นเนี่ย ตรงตัวท็อปข้างล่างเห็นไหม
ถอดแว่นไปแล้ว
น่าจะข้างบน
มันถ้ากินมันต้องกินจากด้านล่างนะกินจากด้านบนมันต้องไม่ขูด
ไม่เห็นตัวไหนแตกเลยว่ะ
ฮะ
ไม่เห็นตัวไหนแตกเลย เอาเดี๋ยวปลอดภัยไว้ก่อนแล้วกัน
อืม เอาขึ้นมา
อุ้ยโปรบีมาแล้วโปรบี
โอ้โห
โปรบีมาคนเดียวเหรอ
พี่เบลสวัสดีพี่
เดี๋ยวสิ
เสียงมันดังเอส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 
รู้มึงหิวข้าวมา
ไม่บอกอะสั่งไว้ให้ก่อน สีน้ำลายสอ อุ้ย มันดัง บอกไม่ถูกเลยว่ะ
มันดังคืดคืดใช่ไหม
เนี่ยเนี่ยแต่พอขึ้นแล้วเป็นขุยขึ้นเลยเนี่ย
เออนั่นแหละ แต่ต้องมีการแตกแน่นอนใช้ตัวไหนนั่นเองไง
อืม
แต่ตัวในในมันไม่น่าจะเป็นขุยจริงไหมล่ะเพราะแรงรับมันต้องไปรับจากตัวปลายใช่ไหม
อืม ตัดได้ไหมตัดได้ไหม
นี่ครับ เทสคัน ทำให้รู้ว่า
นั่นไง
ไกด์ไอ้นี่
เรียบร้อยแล้วครับ
เบ็ดหักไม่พอขาด ขาด มันเล่นเจเนเรชั่นผมก็เล่นให้พี่ได้ไม่เต็มที่อะขาดแน่นอนไงเพราะมันกัดสายก่อนไง เนี่ยนะบาดอยู่เนี่ยนั่นน่ะ เนี่ยกัดฟีดฟีดฟีดปอกแล้วไปกระจุกอยู่ปลายไกด์
อันนี้ด้วยอันนี้ด้วยโอ้โหหลายตัวเลยพี่
กินหลายตัว ไปที่ปลายปลายท็อปเห็นไหม
เห็น
อ่าที่กินสายแต่ว่ามันมันกินมาตั้งแต่ไกด์ตัวที่สี่ละ ตัวที่สี่ตัวที่สามอะวงในข้างในอะ กัดสายหมดเลย
ไกลมันมันไกลไม่ดี สายสายโหลดเลย
จริงจริงๆแล้วเขาน่าจะใส่สเปคที่จะขายเลยนะ
ใช่
สายอะโคไนท์สายอะไรพวก
มันยังไม่จบ
เออ
แล้วแล้วพี่จะถ่ายพี่ก็ต้องเอาสมบูรณ์แบบมา
ปลาบึกแม่งลอยแล้ว ปลาบึกไม่ใหญ่หรอกแต่มันไม่สามารถเล่นให้ดูได้เต็มแอคเพราะมันกัดสายขาดก่อนแหละ
ดูก็รู้แล้ว
แต่ดูเสียงแม่งกินฟืดฟืดเลย
ตกหน้าดินได้ไหม
อะ เออเปลี่ยนวงในก่อนนะนะ
นี่คือทำมาข้างเลยเหรอครับตกปลาบึก
มันจะแห้งทันไหมล่ะ แห้งทันอาทิตย์นี้ไหมล่ะ
ตกปลาบึกได้อะ
ให้ใครทำนะ
เดี๋ยวป๊อปอ่ะ เอาไกด์เอาไกด์ไปเปลี่ยนก่อนเพราะว่ามันกัดหมดแล้วเดี๋ยวไปออกทะเลปุ๊บไม่เหลือหรอก
เอาง่ายๆ
เพราะมันจะเล่นหนักกว่านี้ไปนู่นอ่ะ
พี่หนุ่มวิชามานบีบไกด์แตกแล้วเอาไกด์ใหม่ใส่เข้าไปเทียบวงเอา
เอาวงในใส่เข้าไป
ไม่เป็นไรมันมีไกด์วงเท่ากันไกด์มันเป็นเบอร์เราเราบีบแตกแล้วเราก็ยัดใส่เข้าไปเฉย
ขนาดมันได้เหรอ
ส่วนใหญ่จะได้ครับเอาไกด์ธรรมดาก็ได้ครับมันมันวงเท่ากันครับ ใช่ครับ
ตอนนี้เราไม่สามารถเล่นได้เต็มแอคนะครับเพราะว่ามันอุบิเหตุเกิดจากวงในของไกด์คันคันต้นแบบอะครับ
เอาแค่ใช้งานบีบแตกเลย
อ่าวงในของของมันมันยังไม่ใช่เป็นพวก ซิลิคอนหรืออะโคไนท์ประมาณนี้ มันก็
พี่โอตักให้หน่อย
พอเราจะตั้งเต็มที่ปุ๊บ มันกัดสาย ออกเป็นเส้นเลยนี่ดีมันเป็นสายอะโตมี่ปกติ อะโตมี่ไม่เคยมีอาการแบบนี้นะครับกินเป็นกินกินเป็นเส้นเลย เราก็ไม่สามารถล้างได้เต็มที่มันจะขาดกันเนี่ยเสียงบาดแล้วครับเนี่ยบาดปลายไกด์เนี่ย อ่ะดูดูที่ปลายท็อปเห็นไหม เป็นเนื้อเลย
ตัวไหน
ครับ
ผมได้เอาเฟรมจะใช้ได้อะคุณนายอะ
ไม่ถ้าของพี่หนุ่มเขาคือพันใหม่เลยแต่พันใหม่ไม่เหมือนเดิม
เดี๋ยวต้องไปซื้อมันนะไกด์ธรรมดามา
พันใหม่
ไอ้เกียร์มันไง
พันใหม่ไม่เหมือนเดิม ไม่แจ้งเขาก่อนเลยเดี๋ยวเราบีบไกด์แตกหมดเรายัดไกด์ใหม่ใส่ ไม่งั้นไม่ได้เทหรอกพี่
ตัวนี้เปลี่ยนมาใช้เบ็ด ห้าโอ แล้วนะครับ
ตัวใหญ่เนี่ยสามสิบ
เบ็ดห้าโอของ บี เค เค ครับ
สามสิบเนี่ย
ได้
เฮ้ยไม่อยากอยู่ใกล้เลยอ่ะ
เสียวขาดมากเดี๋ยวมันบาดเดี๋ยวเสียงบาด
นะพี่
ฮะ
เสียงไกด์บาดใส่
ที่เฟรม
ปอกเป็นเส้นๆเลย
มันน่าจะบาดที่ตัวเนื้อ
ตัวเนื้อสีเนื้อวงเหรอ
เนื้อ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 
ใช่ครับ
ก็ถึงบอกว่าวิชามารได้ไงบีบไกด์แตกแล้วก็ใส่เข้าไป
ไม่กล้างัดเต็มที่
ต้องเอาแว่นแว่นสองตาดูอ่ะ
เมื่อกี้ประคองประคองไหลๆเลยแบบ ตัดทิ้งอีกอะสาย
วันนี้ใช้ไม่ได้หรอกพี่คันนี้ ใช้ไปก็
แต่ยังกัดอยู่เป็นเส้น
อ่างเปล่า
มีมีโทรศัพท์ป่ะโทรศัพท์ถ่าย action คัน ชาร์จแบต ตอนนี้นะที่เขายกอ่ะ
หืยพี่ยินเสียงว่า
ผมไม่กล้างัดไงนี่มันกินเนื้อสายอยู่นะ เป็นเป็นเส้นเลยแต่ไม่หมดเลย ต้องประคองเล่นกันนะครับ
แอคมันไม่ออก
มันไม่สามารถงัดให้เห็น action ได้ไงเพราะว่า
โอ้ยสิบกว่าเอง
สายมันขาดก่อน
หลังใหญ่จัง มีคราบเขียวอะรู้เลยพี่หนุ่มมันมันต้องมีผง
มันกินสามสี่ตัวเลย มันไม่ได้กินแค่ตัวเดียว
มันต้องมีผงติด มีผงติดปะ
นี่มันกินกันแถวนี้เลยเนี่ยไล่มาหมดเลย
เป็นขุยหมดเลยอะ
ใช่มันมันปอก
สายเนี่ยเป็นขุยเลย
ปอกเป็นเส้นเลย
ที่มันมองไม่เห็นด้วยลูก
พี่โอเข้าเบรกไปอีกก็ได้เบรกแน่นๆ
โอ้โหยังขุยเนี่ย
เออว่ะเป็น
แล้วติ๊กยังขุยแล้วว่ะ
ฮะ
เป็นทั้งสองอันเลยพี่
เป็นเหรอ
เนี่ย
เป็น
เป็นไหมอุ้ยเป็นจริงนะขึ้นแล้ว
เป็นเนี่ย
ตือตือตือเอาจี้ที่ปลายหน่อยเอากล้องจี้ที่ปลายหน่อย
เนี่ย มันเหมือนฝนเลยอ่ะ
อืมมันคม เป็นเป็นที่ไอ้นี่แหละวงวงไกด์ครับเป็นที่วงไกด์
รุดเลยนะ
ตัววงไกด์วงในมันอะ
บอกเบิร์กเล่เลยรุ่นนี้ไม่ผ่าน
ไม่ไกล
ตัววงไกด์ถ้าเขาไอ้แบงก์น่าจะดีแต่ว่าวงไกด์ต้องเปลี่ยนมาเขาต้องจริงเขาต้องใส่ฟูจิมาให้แต่แรก มันจะลื่นกว่ามันจะอะไรเงี้ย
เขามาเขาคิดว่าแบบมา
นี่ อันนี้เรา test นะครับ คันเบิร์กเล่
พี่โอดึงหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวผมดึงปลายออกให้ เป็นกระจุกเลย
มันกินสายหมดเลยครับสวาย
สวายเหรอ
สวาย
หวายใหญ่เหรอ อ๋อ แม่งนึกว่าบึก <laughs> วิ่งไปตั้งขนาดนั้น
โอ้โหสายเสียหมดเลย
ยกหัวพี่ยกหัวให้ก่อน
ไม่กล้าหนักมากอ่ะ
กลัวขาดใช่ไหม
อืม
มันกินสายแหว่งอยู่ ไก่คมคม
ครับ คันก็ action โอเคนะฮะแต่ว่า ไกด์ที่ใส่มาเนี่ยก็ บาดสายเป็นขุยหมดเลย คัน Lightning Rod นะฮะห้าฟุตเก้า รุ่น Catfish สวายไซส์หกเจ็ดโลได้ครับ เดี๋ยวให้ดูสายหน่อย นี่ฮะ บาดไกด์เอไกด์บาดสายเป็นขุยหมดเลยครับ ทั้ง bait ทั้ง spin เลยนะครับ ได้ test action ได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่ สายหมดเป็นม้วนๆเลย
มันไกด์มันวงในอ่ะ
มันเล็กไปมันเล็กเลย
ไม่ใช่แม่งบาดมันบาดสายกินสายแบบ
สวายก็ มันบาดมันมันบาดได้ไง
ปอกแบบไอ้นั่นเลย มันคมวงในมันคมมันมันมันไม่ได้เปลี่ยนแบบพวกซิลิคอนมาให้ไง
นี่มาไปอีกแล้วติ๊ก
มันเป็นเหมือนวงในแม่งเป็น
มันมันกินนะ
นี่เนี่ย
เวลาเราแล้วมัน
แม่งกินเนื้อ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
กินนี่ เสียหมดเลย
แม่งเป็นหมี่หยกเอาเลย
เสียเลย
อืม
เส้นๆนะ
เนี่ยโดนตรงเนี้ยพวกขอบขอบมันเนี่ย
เออตอนนั้น
เนี่ยเนี่ย
ไม่กล้ายกเลยเนี่ยยก <laughs> มันจะกินไง
แม่งปิดเบรกเข้าเบรกโหนไม่ได้อะแม่งกินฟืดออกไปเลย
มันกินตัวท็อป
มันกินตัวที่สองที่สาม
เนี่ยเห็นไหมคุย
ใช่เหรอ
เออ
ได้ไหม
เมื่อกี้เป็นที่เบสทุกคันก่อนแล้ว
นี่เห็นไหมคุยแล้วพี่
เนี่ยมันกินจากข้างในเลยดูเดี๋ยวเนี่ยเนี่ยข้างในโผล่เนี่ยเนี่ยก่อนท็อป
น่าจะดูมันกินขอบมันแตกก็แบบไม่แตกใช่ไหม
ไม่แตกไม่แตก
ตอนเนี้ยมันมันแหลมอยู่
มันคมอะ
อืมทั้งเบสทั้งสปินเลย
ไอ้เหี้ย
เบสด้วยเหรอ
เบสก็เป็นนะเบสตั้งมันเนี่ยบท
เบสเบสก็เป็น หมดไปแล้วนะสายหมดไปแล้วออกหมดแล้ว
ไม่เป็นไรเทสสายด้วยไงทนหรือเปล่า
สายมันทนอยู่แล้วไงถ้าสายไม่ดีแม่งขาดไปแล้ว นี่คันคันเพิ่งเอามาสองตัวอ่ามัน
นี่
โอ้โหแม่งขุย
กินเนี่ยแหละ ตัวที่เนี่ยตั้งแต่ตัวที่สี่กินมันเป็นทางอะ
ใช้ของอะไรมันเป็น
ไอ้จีนกระจอกกระจอกอะดูแล้ว
มันไม่ได้เปลี่ยนเอาฟูจิใส่มาให้ไง
อ๋อ มันไม่ลบบาท เนี่ย เห็นไหมเนี่ย
มันยังแหลมอยู่เลย
เออมันมันเหมือนมันมันไม่ได้ลบอ่ะเห็นไหม
เออใช่นั่นแหละ มันจะเป็นเหลี่ยมๆนะ เข้าเบรกก็ไม่ได้เลยวะนะเข้าแม่งก็กินฟืดเป็นทาง
มันให้เล่นที
<laughs> ปีก็ขาดปีขาดเลยถ้าไม่ใช่เอเดขาดเลยเพราะเพราะปีมันเป็นสายถักเนี่ยพอแตกปุ๊บก็ไปแล้ว
ดูดิไหม
เอาความปวดหัวปวดหัว
ที่ของเบคเล่อ๋อเป็นรีวิวอ่ะ หรือมาอย่างงี้
มางี้เลย ส่งมา test ไงเอามา test ไง
แล้วทำไม นี่ของสยามซูวะ
ไม่รู้
อะไรครับ
ยังเป็นของสยามซูป่ะฮะ
เอ่อของ Tackle Master
เปลี่ยนเจ้าค่าเปลี่ยนค่ายแล้วเหรอ
เออไม่ไม่อันนี้ของเบิร์กเล่ไง
ไม่เพราะเมื่อก่อนสยามซูเขาจะเป็นคนเอาเข้าถูกไหม
เขาสยาม
มันมีหลายตัวไงพวกเนี้ยพวกเนี้ยมีหลายตัว
เพราะปกติมันจะเป็นของสยามซูเขาเป็นคนเอาเข้า
อ๋อนั่นสมัยก่อนแล้วครับเดี๋ยวนี้
สมัยก่อนไง
เออ สายสุดท้ายก็เป็นขุยครับ เป็นขุยหมดเลยก็ action ก็พอใช้ได้ครับแต่ยังไม่ได้ เอ่อทดลองแบบ
ยังไม่ได้เต็มที่
เออหนักๆเต็มที่เลย เพราะเรากี้โยกทีปุ๊บ สายเป็นขุนต่อ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดสั่นกระดิ่ง ให้พวกเราด้วยนะคะ